เราจะมาดูดวงความรักประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน 2563 นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่4ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณช่วงนี้อาจจะ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ มันลักษณะเหมือนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนต่างทำงานอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ คุยกันก็เหมือนทะเลาะกันนะคะ ช่วงนี้ก็ห่างๆกันไปก่อนนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างราบรื่นดีสักวัน2วันนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันดีเหมือนเดิมนะคะ มันแค่อาจจะติดภาระหน้าที่หรืออาจจะงอนๆกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะคบหาใครนะคะ ใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่คนที่ถูกใจเรานะคะ อาจจะพานหงุดหงิดนะคะแต่อย่าไปแสดงกิริยาท่าทางอะไรนะคะ เพราะคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เราก็ยิ้มยิ้มหรือไม่งั้นเราก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ก็บล็อกไปหรืออะไรก็ว่าไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องปล่อยเวลาสักพักหนึ่งให้ต่างคนต่างอยู่กับตัวเองนะคะ ถามใจตัวเองดีๆ เดี๋ยว ไม่นานไม่กี่วันนี้เดี๋ยวก็กลับมาคบหากันเช่นเดิมนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สีดาบนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะพักยกในการทะเลาะวิวาทกันนะคะ อาจจะห่างกันไปก่อนนะคะ หรืออาจจะทะเลาะกันก็งอนกันก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไป คาดคั้นอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาดีกันนะคะ เป็นช่วงที่ต้องพักยกเกี่ยวกับความรัก หยุดคิดไปก่อนทำมาหากินก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเพิ่งจะเลิกลากับแฟนนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครแม่ขุนทองแนะนำว่าให้อยู่กับตัวเองไปก่อนสักพักนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะมีใครหรือค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเฉยๆไปก่อนนะคะ ไม่แน่ความรักเก่าอาจจะกลับมาง้องอนคุณนะคะทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรัก อาจจะเลิกลากันไปแล้วนะคะ ไม่นานนะคะ ก็ต้องใช้ชีวิตให้เขาใช้ชีวิตของเขาเราก็ใช้ชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างนะคะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วมีสติแล้วนะคะ ได้ลองใช้คบหาคนอื่น หรือใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นแล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะรับรู้ได้ถึงการที่เราเองก็ยังคิดถึงกันอยู่ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวก็หวนกลับมาคบหากันในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่สักทีนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่6ดาบนะคะ ก็ถือว่าความรักนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ จากการเข้าใจผิดกันก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ พูดจากันด้วยความเข้าใจนะคะ มีการปรับเนื้อปรับตัวในทุกอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะคบหากันไปได้นะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ว้าวุ่นใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ ผ่านพ้นในเรื่องของความรักมานานมากแล้วนะคะ ถ้าเจอคนที่ใช่ค่อยคบนะคะ ไม่เจอคนที่ใช่ก็ขออยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆดูกันไปนะคะส่วนใหญ่ก็เข้ามาก็คบเป็นเพื่อนฝูงไปนะคะไม่ได้มีอะไรที่จะต้องรีบเร่งเกี่ยวกับความรักนะคะถ้าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปอย่างนี้นะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่เกี่ยวกับความรักนะคะอาจจะเลิกลากันไปแล้วหรือห่างกันไปช่วงนึงนะคะหลายเดือนที่ผ่านมานะคะแต่ช่วงนี้นะคะทุกๆอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะในเวลาที่ ดูแล้วนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันแน่นอนนะคะแม่ขุนทองดูแล้ว6ดาบนะคะ ผ่านพ้นช่วงที่มีอุปสรรคนะคะเริ่มมีสติมากขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะเดี๋ยวก็จะหวนกลับมาพูดคุยกันดีๆนะคะมีข้อตกลงกันที่ดีแล้วก็หวนกลับมารักกันเช่นเดิมนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่3ไม้เท้านะคะก็ถือว่า ความรักของเรานะคะเข้ามาในแบบที่ช่วยเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือเรานะคะ support เราในช่วงเวลาที่เราทุกข์ยากนะคะก็ถือว่าความรักก็ดำเนินมาด้วยดีนะคะ เป็นอะไรที่เป็นคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้นะคะดูแล support จิตใจกันนะคะก็ถือว่าคบกันมาได้ราบรื่นนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณจะได้คบหากับคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราหรือ support จิตใจเรานะคะในเวลาที่เราทุกข์เศร้าหรือมีปัญหาค่อยๆเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เรานะคะเป็นคู่ลักษณะอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะอาจจะต้องมีบุคคลที่3นะคะเช่นว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะให้ความรักเรา สมหวังนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะต้องมีตัวกลางในการช่วยเหลือนะคะถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะจะกลับมาคบหากันเช่นเดิมนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่2ไม้เท้าก็ถือว่าคนวันศุกร์นะคะคุณก็เจอคู่แท้แล้วนะคะเป็นคู่ที่เป็นที่ปรึกษาหารือกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีอะไรก็ปรึกษากันนะคะเป็นคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลืออาจจะพบเจอกันในเรื่องของการงานนะคะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือเป็นเพื่อนสนิทค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีเป็นคู่ที่เข้าอกเข้าใจค่อยๆพัฒนาอย่างช้าๆนะคะมีความมั่นคงในการคบหานะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้เจอคู่แท้แล้วนะคะเป็นคู่แท้ที่เข้ามา เจอกันแล้วคลิกกันในทันทีนะคะมีลักษณะนิสัยคล้ายกันนะคะดูแล้วเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่นะคะมีความเข้าใจกันนะคะมีความคิดแนวความคิดตรงกันนะคะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของความคิดหรือ support จิตใจนะคะรวมทั้งการเงินการทองหรือช่วยเหลือกันในทุกด้านนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอุปสรรคในความรักนะคะยังไงคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณก็ได้กลับมาคบหากันเช่นเดิมอยู่แล้วนะคะให้เวลาซึ่งกันและกันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ ราชาถือถ้วยนะคะก็ถือว่าความรักของคุณก็สุขสมหวังดีนะคะคนรักก็ดูแลเอาใจใส่เข้าอกเข้าใจเรานะคะไม่ได้สื่อสารในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เราทะเลาะกับเขาเขาก็ไม่ทะเลาะด้วยนะคะเขาใจเย็นนะคะก็มีความรักเราอย่างชัดเจนแล้วก็จริงใจกับเรานะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณจะได้พบเจอคู่แท้ในแบบที่ ถูกใจแล้วก็เป็นคนดีนะคะมี ความชัดเจนในการคบหาเป็นคนที่จิตใจดีก็ถือว่าเป็นพระเอกขี่ม้าขาวนะคะทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่าความรักคุณจะหวนกลับมาในแบบที่ดีขึ้นนะคะมีการพัฒนาที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะรอเวลานิดนึงนะคะต่างคนต่างมีสติก็จะพูดกันด้วยความเข้าใจนะคะเดี๋ยวก็จะกลับมารักกันเช่นเดิมนะคะแน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่สเตรงนะคะผู้หญิงเกาคางสิงโตก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งพอสมควรเกี่ยวกับความรักนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นความรักก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะแต่แม่ขุนทองขอให้คุณอย่าใช้อารมณ์นะคะค่อยๆคิดพิจารณาดีๆมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะตัวเราเองแม้แต่ตัวเราเองก็มีข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูดีๆนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเขาผิดนะคะตัวเราก็อาจจะมีส่วนผิดนะคะใช้สติในการตัดสินใจความรักอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่กับตัวเองได้นะคะอาจจะมีคู่หรือไม่มันอยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกนะคะเพราะฉะนั้นแม่ขุนทองเชื่อว่าคุณจะเลือกคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณเองก็มี สเปคในใจของคุณอยู่แล้วแล้วก็สเปคค่อนข้างสูงด้วยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักอาจจะพูดจาด้วยความรุนแรงนะคะหรือใช้อารมณ์ทะเลาะวิวาทกันก่อนหน้านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแม่ขุนทองอยากให้คุณลดในเรื่องของอารมณ์ลงนะคะถ้าเขาเป็นคนดีคุณก็ต้องเอาเขากลับมาให้ได้นะคะเพราะฉะนั้น คุณต้องง้อเขาหนักมากนะคะกับการที่คุณใช้อารมณ์มากเกินไปนะคะมันก็ต้องมีบทเรียนซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะค่อยๆทำใจให้สบายมีสตินะคะ ยังไงก็ต้องง้องอนเขากลับมานะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะใครมีปัญหาก็ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ